ขนมปังไม่อร่อยนี่จบเอาเราเลย <laughs> ขนมปังผีเสื้อ ดูดดูดดุนดุน ว้าว ตอนนี้นะคะพี่เก๋ก็มาอยู่หน้าร้านขนมปังฝรั่งเศสนะก่อนกลับบ้านจะต้องมาซื้อทุกครั้งเพราะว่าขนมปังฝรั่งเศสที่นี่อร่อยมากเอาไปทาเนยกับตับบดนะคะแล้วก็ชอบมาซื้อเนยที่นี่ตับบดแต่ตับบดพี่ไม่ได้ซื้อที่นี่ตับบดพี่พี่สั่งคนที่ทำตับบดอร่อยนะคะเป็นตับบดของเอ่อตับบดไก่แล้วก็ตับบดของทัฟเฟิลเนี่ยอร่อยมากแต่เราต้องมีขนมปังที่อร่อยด้วยเพราะว่าถ้าตับอร่อยเนยอร่อยแต่ขนมปังไม่อร่อยนี่จบเลยนะอันนี้เป็นสาขาใหญ่ที่สุดของเขานะคะก็อยู่ที่หัวหินซอยสามสิบเก้าเออ เอาเราเลย <laughs> แล้วมันเลยไปไหน นี่เราอันนี้เลยวันนี้เราจะซื้อกลับสามแถวเลยเพราะคราวที่แล้วแถวเดียวไม่พอค่ะ จะใช้ใช้มือดีกว่า แล้วตัวนี้เด็ด ตัวนี้ก็จะกินแล้วหยุดไม่ได้นะคะมันคือ butterfly มีคัสตาร์ดป่ะคะ กลับบ้าน โอเคแต่วันนี้เราจะเอาบลูชีสกลับ มีคัสตาร์ดสาม มีบลูชีส แล้วก็มีขนมปัง อันนี้เป็น butterfly ที่เราชอบนะคะแต่วันนี้เราลองอัลมอนด์ไปด้วยก็ได้ มันคือขนมปังฝรั่งเศสแหละแล้วก็อันนี้ก็เป็น เราเรียกว่า butterfly ขนมปังผีเสื้อ สี่ร้อยหกสิบสี่บาท ซื้อเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าเราจะไปทำกินกัน เก๋ก็พามากินนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดดั้งเดิมที่กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะกลับมากินร้านนี้ก็โบราณมากเปิดมาเกือบเจ็ดสิบปีหกสิบเก้าปีได้มั้งอืมแล้วไม่ได้ทานมานานก็เดี๋ยวกลับมาดูซิว่า อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะสมัยก่อนอะถ้ารุ่นรุ่นพี่ตอนเด็กๆถ้ามาหัวหินอะ มันเป็นรูทเลยว่าจะต้องกินข้าวมันไก่ร้านลมหวนก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายปิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ไฝอะไรเงี้ยมันเป็นสูตร pattern เลยแต่เดี๋ยวนี้ร้านอาหารมันมากมายแบบ ขึ้นมาเยอะนะเราก็ไม่ได้กลับมากินนายปิวนานแล้วตอนนี้เราจะกลับมากินนายปิวแล้วก็มีคนสั่งกลับบ้านอีกเพียบเลยโอเคไป ดูเขาใส่ เพราะเราบอกว่ารวมนะคะ ก็จะรวมจริงๆ แต่อันเนี้ย เป็นปากเป็ด เป็นปีกเป็ด แล้วให้มาเยอะมากเลยดูสิ เนื้อเยอะมาก นะ มี มีทุกส่วนนะ พี่เก๋เลยสั่งบะหมี่รวม คือตะเกียบอ่ะ มันยัง ยังเป็นรุ่นโบราณอยู่อ่ะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ชอบตะเกียบไม้ เวลากินอ่ะ อย่างเงี้ยอร่อยกว่า น่าจะทำใหม่สดทุกวันนะ น้ำส้มจริงจังมาก กินน้ำ น้ำซุปก่อนปรุง อืม เข้มข้น กลมกล่อมแต่ บะหมี่มาช้าจะหมดเร็ว โชคดีวันนี้มาทันได้กินบะหมี่นะ บะหมี่นุ่ม ยุ่ยนิดนิด อืม ตัวเนื้อเป็ดเนี่ยมันเข้มข้นจริงๆ เข้มข้นในตัวเนื้อเลย ออกหวานๆด้วย พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มดี เพราะนั้นเป็ดเนี่ยแยกพริก เพราะถ้าใส่พริกน้ำส้มลงไปในนี้หมดเนี่ย มันจะไปปวนอันอื่น เราสู้เราจิ้มแยกต่างหาก ดีกว่าเลย ออกมา กระดูกมัน ใครชอบแทะจะสนุกมากนะคะ ใครไม่ชอบแทะก็สั่งแต่เนื้อแล้วกัน เพราะเนื้อเขาก็เยอะ แต่เราเป็นคนที่ชอบแทะกระดูก นะ เราก็เอามาใส่ ต่างหาก แล้วก็ดู อืม
เนื้อเป็นไงคะเจ๊
มันยุ่ย เนื้อก็ยุ่ยสบาย ละลายในปาก ดูดดูดดุนดุน ดูดดูดดุนดุน นี่ แต่ถ้าเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อจริงจัง เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ แล้วมันก็นุ่มแล้วยุ่ยในปาก อืม เลือดก็ดี เลือด เลือดเป็นชิ้นเป็นอัน อืม สรุปแล้วยังอร่อยเหมือนเดิม แล้วนายปิวก็ปรุงเอง นายปิวก็ทำ เอง ยังทำเองอยู่เลยเนี่ย ก็ราคาก็ ถูก ยังอยู่นะ ห้าสิบบาท เพิ่มเนื้อเพิ่มอะไรก็เก้าสิบเอง อ่า ขอบคุณมากครับ นี่ พิเศษคือน้ำส้ม อันนี้ซื้อกลับบ้านนะคะ ทุกครั้งที่มาก็ต้องซื้อกลับบ้าน เยอะขนาดนี้ เออ ถ้ามาจากทางหัวหินเข้าชะอำ อยู่ที่หัวหิน หกสิบ นะ เออ ร้านอยู่ทางซ้ายเป็นห้องแถวเล็กๆ เขียนว่านายปิวเลย วันนี้พามากินแดงซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารทะเลที่เก่าแก่มากร้านนี้ มากินตั้งแต่ร้านอยู่ติดริมคลองน่าจะย้ายมาแล้วตำแหน่งน่าจะย้ายมาแล้วสมัยก่อน มีประมาณ ห้าหก โต๊ะครึ่งหนึ่งก็เป็นห้องนอนของเขาเลยแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเรานั่งกินกัน คนไม่ค่อยมากินสมัยก่อนก็จะเป็นคนแถวนี้แหละแม่กลองนะแต่ผ่านไปนี่น่าจะประมาณสักสามสิบปีแล้วเดี๋ยวนี้เขามีสองแดงนะแดงฝั่งนี้ฝั่งขากลับจากหัวหินก็แวะแดงฝั่งนี้แต่เขาดักไว้หมดเลยถ้าขาจากกรุงเทพก็กินแดงฝั่งฝั่งนู้นก่อนขึ้นสะพานนะคะเดี๋ยวนี้มีตึกตึกห้องแอร์แล้วก็ในร้านใหญ่มากใหญ่ใหญ่จริงๆเขาพัฒนาได้เลยว่าความรวยเกิดขึ้นได้ชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้านะตั้งแต่สมัย ABAC เรามากินเล็กมากนะแต่ปูที่นี่กล้ามเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้แล้วหลังโควิดกล้ามจะเท่านี้ไหมอ่านะ สมัยก่อนร้านแดงนี้ไม่เคยมีข้าวผัดปู เขามีแต่ข้าวผัดกุ้ง และมีหลายอย่างที่วันนี้กุ้งอบเกลือหมด เมนูเด็ดหมดปูหมด ของข้าวผัดเขาก็เป็นสูตรสูตรของเขาเองชื่อว่า ข้าวผัดหอม อืม ไม่แฉะ แล้วก็ไม่แห้งเกินไปไข่เป็นไข่ ถ้าทำสีได้สวยเลยเนาะอืม ไข่เป็นไข่ปูเป็นปู รสชาติดีกลมกล่อม ไม่มีอะไรโดดแล้วเมนูเขาเด็ดก็คืออันนี้ แต่นี้เขามีเมนูเยอะขึ้นนะ พี่เก๋จะชอบอันนี้มากปกติไม่ได้เป็นคนชอบกินปลาหมึกปลาหมึกเขาตัวใหญ่มากหมึกใหญ่มากแต่ละชิ้นใหญ่มาก ปลาหมึกผัดกระเทียม เพราะกระเทียมก็ กระเทียมโทนนี้ชอบ ที่นี่ แต่เดี๋ยวนี้ กระเทียมมันน้อยหาไม่เจอปลาหมึกเขาจะหวาน น้ำจิ้มน้ำเขาจะหวานโดด หวานเลยแล้วมันอาจจะเป็นหวานเพราะกระเทียมโทนด้วยนะ ทำให้เขาปรุงรสมาได้อร่อยมาก อร่อยเลยอ่ะเมนูนี้ติดมาทีไรก็ต้องสั่ง น้ำมันเขาออกแบบหวานหวานกุ้งก็เอาเพราะเมนูนี้ชื่อว่าเมนูกุ้งทอดเกลือ เขาก็เอาไปทอดกับเกลือนะคะ ข้างนอกไหม้หน่อยๆต้องกินด้วยกันนะถ้ากินเฉยๆก็จืดกินกับ กินกับน้ำ น่าจะกินได้ทั้งหัว ดูซิกินได้ป่ะ อืม ส่วนหัวกินได้ทั้งตัว แต่นี่แข็งไปนิดนึง แคลเซียมอยู่ในปากพี่แล้ว เค็มกับหวานปนกัน อันนี้เป็นรสชาติของพี่เก๋กินเลย นี่ก็ถึงตากระหล่ำน้ำปลานะ กระหล่ำที่นี่หวาน กลมกล่อมอืม ปกติมาที่นี่ยังไม่เคยกินสั่งเมนูนี้ แต่อร่อยอร่อย กระหล่ำหวานกรอบเลย แล้วน้ำปลาก็ไม่ได้เค็มมาก ผัดได้ดีฮะ กินสามารถกินน้ำปลาเปล่าๆได้เลยนะ พูดจริงๆว่าเมนูวันนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ ว้าวหมด ว้าวสิบไปเลยชอบหมดทุกเมนูข้าวผัดก็ผัดได้ดีไม่แห้งจนเกินไปนะ นี่กลมกล่อม รสชาติกลมกล่อมอันนี้เมนูโปรดอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะไม่เคยไม่มาแล้วไม่เคยไม่สั่ง กุ้งทอดเกลือเป็นครั้งแรกที่สั่งเพราะวันนี้กุ้งอบเกลือหมดก็โดนเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบกุ้งทอดเกลืออยู่แล้วนะกลมกล่อมและกินได้หัวก็กินได้ทั้งหมดเลย น้ำก็กลมกล่อมสุดยอดมากว้าวสิบ กินแล้วมีความสุข มื้อนี้คุ้มค่าและอร่อยมากเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนี่พี่เก๋มากินกันสามคนก็เฉลี่ยหัวละประมาณแค่สามร้อยบาทแต่ของคุณภาพดีหมดเลยของสดมีทั้งปลาหมึกตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ข้าวผัดปู แล้วจบด้วยของฟรี แตงโมฟรีนะคะกินล้างปากก่อนกลับบ้าน เส้นทางที่มาง่ายๆเลยถ้ามาจากหัวหิน ตรงเข้ากรุงเทพนะคะพอขึ้นสะพานแม่กลองมาทางซ้ายเนี่ยก็ยูเทิร์นซ้ายแล้วก็จะมีซอยก่อนก่อนจะเป็นวกใต้สะพานเนี่ยจะมีซอยเดียวข้างหน้าก็เลี้ยวเข้ามา เข้ามาสักน่าจะประมาณสักห้าร้อยเมตรนะร้านจะอยู่ทางขวาแดงซีฟู้ดมีที่จอดรถใหญ่เบ้อเร่งเลยเมนูที่นี่เอ่อ recommend นะก็คือก้ามปู เอาง่ายปูตัวใหญ่อะปูตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลหรือ เจ็ดถึงแปด ขีดใหญ่มากนะ แล้วก็ปลาหมึก หมึกผัดกระเทียมนะเขาก็คิดว่าเป็นกระเทียมโทน แล้วก็กุ้งอบเกลือ แต่วันนี้กุ้งอบเกลือหมดเรากินกุ้งทอดเกลืออร่อยเหมือนกันนะข้าวผัดปูหรือข้าวผัดกุ้งเด็ด แล้วก็จริงๆปีปลา แต่ถ้ามากันน้อยคนน่ะสั่งปลาอาจจะไม่ไหว เพราะว่าปลาตัวใหญ่มากนะปลาตัวใหญ่มากถ้ามี ห้าหก คนกันไปโอเค เราก็กินด้วย passion eat with passion เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบอืมเป็นกำลังใจให้พี่เก๋หน่อยกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะแล้วพี่เก๋จะได้พาไปกินแต่ของอร่อยนะคะ เพราะของอร่อยเนี่ยกินแล้วมันทำให้มีความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย